สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Jenny Thai-UK ค่ะ กลับมาพบกับเจนนี่คนเดิมอีกแล้วนะคะดาดา Hello สบายดี Hello everyone welcome back to my channel สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งทางฝั่งไทยแล้วก็ทางฝั่งสปปลาวแล้วก็พี่น้องที่อาศัยอยู่ทางต่างประเทศนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการ Reaction ของเจนนี่นะคะ ผ่านไปแล้วก็หลายเพลงชื่นชอบกันไหมคะ ชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์นะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เจนก็จะนำมาปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็เช่นเดิมเหมือนเดิมนะคะ เจนก็จะมา Reaction ค่ะ เพลงที่เจนจะ Reaction ในวันนี้นั่นก็คือ มีแฟนแล้วบอนะคะ ศิลปินผู้ร้องนั่นก็คือ Kyo Chakde นะคะ แล้วก็เท่ทีโอ้แล้วก็เท่ เค ที ค่ะ อีกท่านหนึ่งก็คือ Sit สองแสนสี่ นะคะ จะได้ทัศนคติแล้วก็แง่คิดดีๆ อะไรจากเพลงเพลงนี้นะคะ เราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ มีแฟนแล้วบอนะคะ จะสนุกจะเพราะแค่ไหน Are you ready? Let's go ไปฟังกันเลยค่ะ ว้าวนางเอก เอ็ม วี น่ารักนะคะ มีแฟนแล้วบ่น้องลา
มีแฟนแล้วบ่น้องลาค่าดองแม่ว่าเท่าใด มีรถมีเงินใส่ไปบ่พอเท่าใดเฝ้าบอกมา บ้านเจ้าอยู่ไสน้อสาว อยากเข้าไปเว้าไปว่า อยากสิเข้าไปหาอยู่ในหัวใจมีไผแล้วบ่อ้ายนี่อยากขอเป็นแฟน
ถ้าเจ้ามีคนอยู่ในหัวใจอยู่แล้ว ว่าน้องแกก็คอยบอกกันแน่ ที่ไอ้ทำไปว่าแม่นว่าไอ้ตอแลอยากให้เจ้าเข้ามา take care ดูแลหัวใจ
น่ารักนะคะ ใส่ฟันเหล็กด้วยค่ะ
มีเพียงเจ้าคนเดียวที่ไอ้นั้นคิดหา มีเพียงเจ้าคนเดียวที่ไอ้นั้นคิดฮอดอยากจะทักไปหาและบอกฮักเจ้าตลอดจะไปหอมไปกอดจักสองสามเทื่อมีแฟนก็บอกกัน อย่าปล่อยให้อ้ายนั้นฝันไกล ห่างเจ้าสำใดหัวใจของเจ้าก็คู่ดี มีแฟนก็บอกเด้อบ่ต้องมาเฮ็ดแบบนี้
มีแฟนก็บอกมาเด้อ
ห่างเจ้าอีหลีถ้าบ่ทันมีก็บอกกัน มาให้แพงได้บ่คิดฮอดเจ้าหลายท่านนอคิดฮอดอยู่บ่คนบอกไปคิดฮอดเจ้าหลายอีหลีคิดฮอดเจ้าหลายก็ไผ
คิดฮอดสิเป็นสีตาแล้วนะคะ
คิดฮอดสิเป็นสิตายมันค้างคาใจอยากถามว่ามีแฟนแล้วบ่น้องลาค่าดองแม่ว่าเท่าใด มีรถมีเงินใส่ไปบ่พอเท่าใดให้ฟ้าวบอกมาบ้านเจ้าอยู่ไสน้อสาวอยากเข้าไปเว้าไปว่า อยากสิเข้าไปหาอยู่ในหัวใจมีไผแล้วบ่อ้ายนี่อยากขอเป็นแฟน
ถ้าเจ้าบ่ทันมีแฟนก็ดีเพราะไอ้คนนี้ก็ยังบ่ทันมีไผ จะเฮ็ดแบบใดจึงจะได้เป็นคนของใจและจะเฮ็ดแบบใดจึงจะได้จะมาขอคอก็ได้แต่มองได้อยากจะนั่งจ้องตา บ่อยากไปจีบหรอกให้มันเสียเวลามันเจ้าอยู่ไสแล้วค่อยจะเข้าไปหาและบอกให้เจ้ามาฮักกันซาเด้อคนดี
ฮักกันซาเด้อคนดี
มีแฟนก็บอกกันอย่าปล่อยให้อ้ายนั้นฝันไกล หากเจ้าสำใดหัวใจของเจ้าก็หูดี มีแฟนก็บอกเด้อบ่ต้องมาเฮ็ดแบบนี้ หากเจ้าอีหลีถ้าบ่ทันมีก็บอกกัน
ฮักเจ้าอีหลี
จังว่าเด้อนางคนผู้งาม จังน้องมีเจ้าของแล้วบ่อ้ายนี่น้อยังว่างอยากเคียงข้างเจ้าผู้ใครคันหากเจ้านั้นมีใจ
มีเสียงแคนมาด้วยนะคะ
มีใจก็บอกอ้ายแน่
เพราะมาก
อ้ายนั้น
มีแฟนแล้วบ่น้องลา
เลยค่ะ ชอบมากเลยนะคะ
ดี
ค่าดองแม่ว่าเท่าใด มีรถมีเงินใส่ไปบ่พอเท่าใดให้ฟ้าวบอกมาบ้านเจ้าอยู่ไสน้อสาวอยากเข้าไปเว้าไปว่า อยากสิเข้าไปหาอยู่ในหัวใจมีไผแล้วบ่อ้ายนี่อยากขอเป็นแฟน
คิดฮอดแฮงมาให้แพงได้บ่คิดฮอดเจ้าหลายเธอนอคิดฮอดอยู่บ่คนบอกไป
คิดฮอดเจ้าหลายอีหล
คิดฮอดเจ้าหลายอีหลี
ี
คิดฮอดเจ้าหลายก็ไผ คิดฮอดสิเป็นสิตายมันค้างคาใจอยากถามว่ามีแฟนแล้วบ่น้องล่ะค่าดองแม่ว่าเท่าใด มีรถมีเงินใส่ไปบ่พอเท่าใดฟ้าวบอกมาบ้านเจ้าอยู่ไสน้อสาวอยากเข้าไปเว้าไปว่า
บ้านเจ้าอยู่ไสโนสา บ้านใต้บ้านเหนือ
อยากสิเข้าไปหาอยู่ในหัวใจมีไผแล้วบ่อ้ายนี่อยากขอเป็นแฟน
ใส่ผมด้วยนะคะ น่ารักค่ะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเพลงที่ชื่อว่ามีแฟนแล้วบอ ศิลปินผู้ร้องก็คือ Kyo Chakde นะคะ แล้วก็เท่ เค ที แล้วก็ Sit สองแสนสี่ นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ชื่นชอบกันไหมคะสำหรับเจนชอบชอบมากเลยนะคะ แนวเพลงก็แบบน่ารักนะคะ ฟังสบายๆนะคะ พร้อมกับนางเอก เอ็ม วี น่ารักมากเลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของทั้งสามท่านเลยนะคะ ก็ ขอให้ยอดวิวเยอะๆนะคะ ปัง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 เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของเจนนี่ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนเจนนี่นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ แล้วก็ฮิตกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็หากคลิปวิดีโอนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดอ่านชื่อไม่ถูก อ่านอ่านชื่อไม่ถูก อ่านชื่อผิดนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็อยากให้เจน reaction เพลงไหนนะคะ ชื่อเพลงอะไร ศิลปินใครเป็นผู้ร้องสามารถเขียนใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เจนก็จะพยายาม ทยอย reaction ให้ทุกเพลงเลยนะคะ ถ้าหากว่าเพลงทยอย reaction ให้ช้านะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แต่ก็จะพยายาม reaction ให้ทุกเพลงนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้คลิปวิดีโอนี้ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย